สวัสดีครับท่านผู้ชม โอเค ไอ้ปะ ไม่เป็นไร วิ เดี๋ยว เล่นแบบนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ตกเก่งไง น่ารำคาญอี
วันนี้จะตกได้หมึกไหม
มันไม่เกาะนี้มันไม่มีหมึกหรอก เพราะเวลาพูดดังๆมันเสียงมันจะได้ยิน ถ้าพูดเบาๆอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้ยิน ตอนนี้ลงคลิปเราจะเอาไปตัดต่อ
มีฉลามไหม
ไม่มีได้ไง ก็มันเป็นแบบตกปลาปลามันก็ต้องมีปลาฉลามปะ เออสวีทปลาไก่ โคตรไก่อะ ลอง
ปลาไก่จริง
ไก่กินไก่เหรอ เอานี้ก็ได้ คือผมสร้างเรือไม่ค่อยเก่ง มา เดี๋ยวโคตรช้า
วันนี้ต้องตกให้ได้ฉลาม
ไม่ได้หรอกมั้ง โคตรช้าเลย
เรือกากอะ
ไม่กากก็ใช้ได้ ดีกว่าว่ายน้ำตายนะ ไปขับต่อ ลองตกปลาบนเรือดิ
ลองดิ
แต่อาจจะได้ของดี ไปต่อ ต่อ ต่อ ต่อนะครับท่านผู้ชมต่อ อยากได้ปลาดีๆขอปลาดีๆหน่อยอย่างปลาลิโม่ปลาสลี่ครับ หลอก
วันนี้จะได้ปลาแล้ว มาดูกัน
กดครับกดครับ เฮ้ยตอนกลางคืนตกปลาได้ค่อยก็ดีนะ
กลางคืนแล้วนะครับ
โอ้โห ปลาก็ดีนะ
ปลาก็ดีอยู่
แต่ไก่กว่าเดิมมาก
ไก่
เฮ้ย ทำไมเช้ามืดไวจัง
ฝนตกเหรอ
ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกิน สวมใส่
วันต่อมาจะได้ปลาอะไร อาจจะได้ฉลามก็ได้
เอาโอเค เพื่อนเราเคยตกปลาได้ปลาเทพนะแล้วก็มีปลาเทพ อย่างปลาล่องหนปลาสายฟ้าอะไรก็มี
ปลาดุกไฟฟ้า
จะขายปลาแล้วจะได้เอาไปซื้อเกย์ เกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด ไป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 ต่อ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 ตัวนี้ตกง่ายจัง
ปลาอะไร
โอ้โห ดีนะดีกว่าตัวเมื่อกี้
ใช่ดี
โอยิ่งโอเคยิ่งดีอะ เอออยากจะไปคราฟเบ็ด มีของในการคราฟด้วย
ใช้ปลา
ดอ ไม่ ใช้ไอเหยื่อนะ ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกิน ลู่ โอ๊บอะไรเนี่ย เอ้า ให้นี่ครับสวัสดีครับ